สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับสาวจอมชวนแซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง ข้อยสิมาชวนจุเจ้าแซ่บมื้อนี้ นึ่งปลาหมึกพี่น้อง อันนี้ข้อยนึ่งเอาพี่น้อง ข้อยนึ่งหมากนาว นึ่งสมุนไพรเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ข้อยตำเองพี่น้อง ขุ่นๆ เลยจ้า แซ่บๆ เลยจ้า กับผักก็บ่มีผักพี่น้อง มันค่ำแล้ว ตอนนี้ข้อยกินนี่ก็ 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง ไข้พี่น้อง ไข้สองมื้อแล้วจ้า ก็เลยคิดอยาก ก็เลยลุกมาเฮ็ดกินจ้าพี่น้องนี่ ผักก็หาได้นำตู้เย็นแล้ว มีแต่ผักอันกาดขาวจ้าพี่น้อง มา มาจ้า มากินนำข้อยเลยจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ เป้งๆ พี่น้อง พี่น้อง ควันตุ้นๆ จ้ะ พี่น้อง กินยาแล้วเหงื่อออก ยางตายออก ฮ้อน น้ำจิ้มแซ่บ บ่สำบายเป็นไข้ จั่งกินแซ่บเลยพี่น้อง จะกินข้าวมื้อนี้ห้าเทื่อ นอนแล้วลุกขึ้นก็กิน กินยา กินยาแล้วนอน ลุกขึ้นมาหิวข้าว ว่าสิบ่กินข้าวแลงเด้อ สาวจอมมันคิดอยาก ก็เลยเฮ็ดกิน เสียดายบ่มีหมากแตง ผักบ่หลายจ้ะ คิดว่าสิเฮ็ดกินมื้ออื่นน่ะแหม เดี๋ยวก็ ร่วง ร่วง พี่น้อง หัวหนวดมัน ปลาหมึกก็สิ สาวจอมก็สิซื้อไส้สามตัวโลเด้อจ้า ปลาหมึก เพิ่นว่าไข่กินหยังบ่แซ่บ โอ้ย พี่น้องบ่แม่นเด้อ ข่อยยังไปกินแซ่บอยู่ อันบ่ไข่ ไข่จังซี่ก็ถ่ายคลิปก็กินมื้อละเทื่อพี่น้อง ไข่กินแต่ตอนถ่ายคลิป ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา น้ำหนักก็ลงเป็น 10 กว่าโล แต่ไข่นี่ โอ้ย บ่แม่นเด้อพี่น้อง ห้าเทื่อหกเทื่อกินข้าว ครับ เอาส่วนใดล่ะบุญดี เอาหนวดเนาะพี่น้อง สะใจคักจ้ะ เผ็ดๆ ส้มๆ หวานๆ งัดเข้าไปจ้ะ แซ่บ ส่วงดี ตัวนี้บ่กินดอกพี่น้อง จ่งไว้ เอาล่ะพี่น้อง ข้อยก็มากินอ้าง มาชวนซุเจ้ากินส่ำนี้ล่ะจ้า ก่อนสิไปข้อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ข้อยแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดกดแล้วข้อยก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า